สวัสดีครับ คราวนี้เราก็จะพาไปชมการทำขนมโตเกียว แบบเวลาที่ออเดอร์เข้ารัวๆกันบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นไส้ไข่นกกระทาไซส์ขนาดแผ่นเล็กแผ่นละ 5 บาทนะครับ แล้วก็ที่เห็นถัดไปนั่นก็จะเป็นเนยนม เราเปิดมาก็แป้งสุกไข่สุกแล้วนะครับแล้วเรากำลังทำการเริ่มแซะ ออเดอร์ก็จะเข้ามาตลอดนะครับทำแบบต่อเนื่องไม่ได้พักเลย หลังจากที่ หมดออเดอร์นี้แล้วก็ยังมีออเดอร์ถัดไปรออยู่นะครับ เราก็จะทำการแซะแป้ง ขึ้นนะครับตอนนี้ ชมกันต่อไปนะครับ ออเดอร์ถัดไปนั้นก็จะเป็นลูกค้าสั่งโตเกียว ไส้รวมมิตรไซส์ขนาดแผ่นใหญ่แผ่นละ 20 บาท แล้วก็ไส้ไข่นกกระทา ไซส์ขนาดแผ่นเล็กแผ่นละ 5 บาท 2 แผ่น แล้วก็เนยนม 2 แผ่น นี่นะครับหลังจากที่เราทำการวงแป้งเสร็จ เราก็จะรอแป้งสุก หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไว้ แล้วก็รอไข่ให้สุกนะครับ แล้วในขณะที่รอเราก็จะทำ วงแป้งแผ่นเล็กรอไว้เลยนะครับ นี่เลย ลูกค้าจะซื้อมากซื้อน้อย เราก็จะมีของแถมให้ตลอด ปกติ เราก็จะแถมเนยนมเพิ่ม หรือไม่ก็ไส้หวานเพิ่มนะครับ อันนี้หลังจากที่เราวงแป้งเสร็จเราก็จะทาเนย สาเหตุที่เราทาเนยก็เพราะว่าเราอยากให้มีสีสันเพิ่ม และแป้งของเราไม่ได้ผสมสีอาหารนะครับ เราก็เลยใช้เนยเพื่อเป็น ทำให้สีสันสวยงามขึ้น หลังจากนั้นเราทาเนยแล้วเราก็ เอาไข่นกกระทามาตอก ใส่ลงไปแบบไม่ยีไข่นะครับ พอดีว่า มีอยู่หนึ่งแผ่น ที่ตอกออกมาแล้วไข่แดงไม่เป็น ทรงนะครับ เราก็เลยทำการแถมให้ไปเลย แล้วก็แถมเนยนมไปให้เพิ่มอีก1แผ่น สำหรับไซส์ขนาดแผ่นใหญ่แผ่นละ 20 บาท หลังจากที่ไข่สุกแล้วเราก็ทำ ไส้ครีมนะครับนำไส้ครีมมาใส่ปิดหัวปิดท้าย ในขั้นตอนนี้ถ้าลูกค้าอยากจะให้ใส่น้ำพริกเผาเราก็จะทำการใส่ให้นะครับ แต่อันนี้พริกเผาลูกค้าไม่ได้สั่งนะครับ เราก็เลยใส่ ไส้กรอกแล้วก็ใส่ไก่สับ จากนั้นเราก็โรยพริกไทยแล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้ ในกรณีถ้าใส่ น้ำพริกเผาลงไปเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศมายองเนสให้ตาม อัตโนมัตินะครับ แต่ในกรณีถ้าไม่ใส่น้ำพริกเผา ลูกค้าอยากจะให้ใส่ซอสมะเขือเทศมายองเนสก็สามารถบอกได้เพิ่มเติมนะครับ เราก็จะทำการใส่ให้ แต่ต้องบอกก่อนที่เราจะทำการม้วนแผ่นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่บอก ก็จะไม่ทัน แล้วก็ในวิดีโอนี้เราทำการปรับวิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อให้กระชับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ